สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ ครับวันนี้ก็เดินเข้ามาเลาะดูลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็เห็นหญ้าขึ้น เยอะนะครับผมต้นทุเรียนเล็กนะครับก็เลยนั่งถอนหญ้าออกจากโคนต้นให้เขานะครับ นี่ครับก็เป็นทุเรียนพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรให้เขามากนักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยตามธรรมชาตินะครับผม แล้วก็ เวลาพ่นปุ๋ยพ่นยาทุเรียนโตนะครับก็ค่อยมาพ่นให้เขานะครับ ก็ไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษต่างจากทุเรียนโต นะครับ นี่ครับผมก็ยังมีร่องรอยนะครับที่ใบเหลืองช่วงหน้าหนาวนะครับ แต่พอช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็เลยมียอดขึ้นมาบ้าง ครับแล้วก็พ่นยาเชื้อรายาฆ่าแมลงให้เขานะครับพอมียอดขึ้นมา นี่ครับ ครับผมก็เริ่มมีหลายยอดแล้วนะครับผมก็ค่อยมาติดตามดูนะครับว่าต้นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นทุเรียนยาวลิ้นจี่ซื้อมา800 บาท ครับก็จะพยายามดูแลธรรมดานะครับแบบให้ธรรมดาให้มากที่สุดนะครับ รดน้ำนะครับส่วนปุ๋ยก็ใส่เหมือนกับพี่ๆเขา แล้วก็ยาเชื้อรายาฆ่าแมลงเวลาพ่น ต้นทุเรียนโตก็ค่อยมาพ่นให้เขาด้วยแค่นั้นนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็พามาชมทุเรียนเล็กกันเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ครับท่านที่มาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ